สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คือตีสิบเดย์ครับ วันนี้เป็นวันแม่ ในฐานะที่แพทเป็นคุณแม่
ค่ะ
คาดหวังว่าจะได้อะไรจากลูกเรสบ้างหรือเปล่า
ไม่คาดหวังเลยค่ะจริงๆไม่คาดหวังเลยคือพอเราโตขึ้นมาเรารู้ว่าหลายๆอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังเสียทั้งหมด
เหรอ อืม
แค่ถ้าจะให้แบบว่าเพื่อเขาเลยนะคะคืออยากให้เขาโตมาแล้วเป็นเด็กที่ดีปลอดภัยใช้ชีวิตในทุกๆวันแล้วมีความสุขก็พอแล้ว
ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและผู้อื่น
ถูกต้องกับคนอื่นใช่
เหมือนกันแนวคิดของแพทย์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมเหมือนคุณแม่คนหนึ่งที่ตอนนี้มาแรงมากนั่นก็คือคุณแม่เจ๊เกรซตัวละครจากละครเรื่องมาตาลดาครับคุณแม่ที่เป็น แอล จี บี ที คิว หรือว่าที่เขาเรียกว่าเป็นคุณแม่ที่เป็นกระเทยนะฮะ
ค่ะ
เป็นหัวหน้าครอบครัวที่เป็นความรักเป็นความอบอุ่นของลูกและคนที่อยู่ใกล้อย่างน่าอัศจรรย์ใจมาก
เรื่องนี้อบอุ่นละมุนมากๆดูแล้วบอกเลยว่ายิ้มมากๆเลยนะคะเป็นละครที่เป็น safe zone สำหรับครอบครัวจริงๆเลย
เป็นละครในแนว แอล จี บี ที คิว ที่เขาบอกว่าทั้งครอบครัวควรดู
ใช่ค่ะ
บทบาทของคุณแม่ในละครเรื่องนี้จะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากชีวิตจริงของผู้แสดงหรือไม่อย่างไรวันนี้เราจะไปพูดคุยกับเจ๊เกรซแห่งละครมาตาลดาครับ ชาย ชาตโยดม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชาย
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพ่อเก
ครับสวัสดี
ับสวัสดี
รซ
ครับเจ๊เกรซ
ครับสวัสดีค่ะ
มาตาเอง
สวัสดีค่ะลูก
ได้เห็นปะ เชิญเจ๊เกรซนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เป็นไงครับอาทิตย์ที่ผ่านมาร้องไห้หนักมากเจ๊เกรซ
โอ้ คือเหมือนทั้งทั้งเรื่องของมาตาลดามันก็คือเรื่องเรื่องราวของครอบครัว
เออ
แล้วพอมันถึงจุดที่เหมือนทุกอย่างมันจะดีแล้วอ่ะเราเข้าใจกันแล้วเรามีเริ่มมีความสุขได้กลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ในความรู้สึกของเกรซอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
อืม
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่มันจะทำให้แบบเราจะต้องพรากกันอีกแล้วเหรอมันคือแบบ
อ่
อืม
มันมันมันคือที่สุดแล้วเพราะว่าโอกาสในการที่จะมีความสุขของเขาทำทำไมรู้สึกเหมือนมันมีน้อยนิดเหลือ
า
อืม
เกิน
อืม
มันก็เลยแบบเป็นเรื่องราวที่แบบโอ้คือคือมันมันกระชากใจมากอะ
อิน inner มายังไงอะชายชายแบบดึง inner ออกมาแบบนั้นได้ยังไงมันมันอืมคนดูแล้วขนลุกอะ
ใช่ว่า อาอาจจะโชคดีด้วยความที่มันค่อนข้างใกล้ตัวนิดนึงในในความที่ชายเป็นคนจะใกล้ชิดกับครอบครัว
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่ที่เกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับพ่อแม่หรือพี่น้องหรือความรักอะไรความอบอุ่นอะไรพวกเนี้ยมันจะไปไปไปกระชากใจใจได้ง่ายมาก
ทัชใจ
อื
มันก็เลยแบบ
อืม
ม
เหมือนเหมือนสัมผัสได้ง่าย เจออาม่าเจออากงเจอ
อืม
เรื่องของลูกเรื่องของอะไรมันก็เลยแบบเป็นเป็นช่วงจังหวะชีวิตชายด้วยล่ะครับที่เป็นทั้งลูกแล้วก็เป็นทั้งพ่อ มันก็เลยแบบประจวบเหมาะทุกอย่างมันมันมันกรุ่นอยู่ในตัวชายอยู่ตลอดเวลาเลย
อืม อืม
อืม
ชายพี่ชายเล่นบทแนวแนวนี้นี่กี่เรื่องแล้วคะ
อืม
ถ้าเป็นแนว แอล จี บี ที คิว น่าจะเป็นเรื่องที่สาม
เรื่องที่สาม
เพราะว่าเรื่องแรกเลยที่เล่นก็คือรักเล่เพชรทุกวายครับอันนั้นก็เล่นเป็นเกย์เกย์หนุ่ม
อืม
อืมเจหนุ่ม
อืม
เกย์หนุ่มเรื่องแรกเลยแล้วก็พอมาอีกเรื่องหนึ่งมีมาดามดัน
อืม อืม
ก็เล่นเป็นเจเมี่ยง
เจเมี่ยง
เมี่ยงตัวเล็กนิด
อืม
อื
เดียว
<laughs> เจเมียงตัวเล็กๆก็ปรากฏว่าเรื่องมาตาลดานี่พลิกสุดจัดเต็มสุดเลยไหม
ม
ไทยก็พยายามเต็มที่ทุกเรื่องนะแต่ว่ามันจะมีแบบเอาจริงๆมันน้อยครั้งเหมือนกันนะที่เราจะ มีบทอยู่ในมือพออ่านแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหนี่มันคือแบบ มันคือมันคืออะไรที่มันมีค่ามากเลย
อืม
มันมีแบบมันมหัศจรรย์มากอยู่ในมือแล้วแบบเราอ่านแล้วเรารู้สึกเลยว่านี่มันมีของ
เนี่ย
ที่แบบมันมันมันมหัศจรรย์มากจริงๆแต่ไม่รู้ว่าเราจะรับรู้ได้อยู่คนเดียวหรือเปล่าเพราะว่าเวลาเราอ่านเนี่ยแล้วเราแบบ
อืม
เรารู้สึกกับทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันรู้สึกว่ามัน มันมีค่ามากมันมีคุณค่าในหลายๆทางเลยไม่ใช่แค่เรื่องของความ บันเทิงอย่างเดียวแต่ว่ามันให้อะไรเราเยอะมากเลยมันได้แต่คาดหวังว่า พอออกอากาศไปจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
คนจะรับรู้ได้อย่างที่เรารับรู้หรือเปล่า
อ่ะ
เราจะถ่ายทอดออกไปได้ได้เต็มร้อยหรือไม่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ในฐานะของนักแสดง
ใช่ครับแต่ว่าเมสเสจต่างๆที่ละครพยายามที่จะเล่าความเป็นครอบครัวความอบอุ่นความเข้าใจความเสียสละความยากลำบากในการที่ เราจะ เอาพลังความใจดีออกมาใช้ เพื่อ เป็นเกราะป้องกันตัวของเราแล้วเราก็กังวลด้วยด้วยความที่เป็นพ่อก็จะเห็นอยู่ว่าแบบสังคมที่ลูกเราจะโตขึ้นไปเนี่ยมันจะต้องเจอกับอะไรที่
ใช่
อืม
อาจจะใจร้ายกับเขาในหลายๆทาง
อืม
อย่าง ตัวละครของของมาตาลดาหรือว่าเจ๊เกรซสิ่งที่เขาสอนลูกเนี่ยก็คืออยากให้ ให้ลูกมีเกราะป้องกันในการที่จะอยู่ในสังคมนี้
อืม
แล้วก็อยากให้เขาใช้ชีวิตได้ในสังคมแบบมีความสุข
คำหนึ่งที่อาใช้เอ่ออาจจะแบบว่าพยายามจะมองดูหลานเองก็คือส่วนส่วนหนึ่งที่เราบอกว่าเราจะพยายามปลูกฝัง ภูมิคุ้มกันความทุกข์ ให้กับเขา
ครับ
เราจะฉีดภูมิคุ้มกันความทุกข์ที่เป็นวัคซีนจากใจของเรา ให้เขามีภูมิคุ้มกันความทุกข์ในอนาคต ที่เขาจะอยู่ในสังคมนี้อย่างยากลำบาก เรื่องนี้สอนได้ดีมาก แล้วก็จะมีคำคมมีภาษิต่มีแง่คิดเดี๋ยวเราจะเรียบเรียงเอามาให้รวบรวมมาให้ส่วนหนึ่งนะฮะว่าคำคมพวกนี้จำเอาไว้แล้วเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้จริงๆครับเนาะ
ใช แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างเลยพี่ชายเล่นเรื่องอื่นอ่ะ
อืม
ก็ก็แต่ง feel feel นี้ไม่ได้ต้องแต่ง drag แต่เรื่องนี้พี่ชายต้อง ฟาดหน้าผมรองเท้าบูทต้องยาวถึงเข่า
โอ้โห
เรียกว่าฟาดกันเลยด้วย
ต้องเรียกว่าฟาดแล้วที่สำคัญคือ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ